สวัสดีครับ ห่างหายกันไปกว่า สาม สัปดาห์ ในที่สุด iOS สิบห้าจุดสาม Beta ก็กลับมาให้อัปเดตกันต่อกับ Beta สอง ใหม่ล่าสุด การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างจาก Beta หนึ่ง บ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสาม เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสาม Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ แต่ก็ไม่ต่างจาก Beta แรกมากครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว คงต้องส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบอีกครั้งครับ ความเร็วโดยรวมลดลงแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone SE รุ่นแรก ปรากฏว่าประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นครับ โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็ม ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดสาม Beta แรกใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ครั้งนี้น่าพอใจเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมลดลง แต่ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ถ้าไม่เจอบั๊กอะไร จะรอดูใน Beta สาม อีกที หรือจะอัปเดตต่อก็เลือกกันได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ